นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะไปลงกับล็อกนู้น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม สองหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไดสตาร์ทของเจ้าตัว Yamaha Fino นะครับผม ก็เป็น Fino ตัวเก่านะครับ Fino Mio เหมือนหลักการเดียวกันหมดนะครับ อันดับแรกเลยให้เรามาทางด้านซ้ายรถนะครับ แล้วก็ถอดน็อต ฝาครอบแข้งด้านบนออกสองตัวนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับผมเมื่อเราถอดน็อตสองตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาดึงสายยางที่อยู่ทางด้านหลัง ตรงนี้ออกมาเลยนะครับผม อ่ะ พอดึงสายยางแล้วก็ดึงฝาครอบ ออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ครับให้เราไขน็อตโช้คนะครับ เบอร์สิบสองตัวนี้นะครับผม อ่ะ อ่า พอเราไขเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆประคองรถนะครับ ระวังรถมันร่วงนะ เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะแยกออกจากกันอย่างนี้นะครับ ไข พอไขน็อตเสร็จแล้วนะครับ รถก็จะแยกออกจากกันเป็นอิสระแบบนี้ได้นะครับผม อ่ะ เห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะโล่งเลยนะครับผม ตัวไดสตาร์ทเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะแกะกรองอากาศออกนะครับผม โดยที่น็อตเดิมๆจะมีตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับผม จากที่เราไขน็อตกรองสามตัวออกแล้วนะครับ มันก็จะมีน็อตตรงคอลีดตรงนี้ ตรงคอคาบู ปากคาบูตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ไขน็อตแล้วก็ ดึงกรองออกมาได้เลยนะครับผม เราก็จะเห็นตัวไดสตาร์ทของเราแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็น็อตไดสตาร์ทจะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะ อ่าไขน็อตไดสตาร์ทออกเนี่ย เดี๋ยวเราไปไขขั้วแบตออกก่อนนะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็เปิดเบาะแล้วก็เดี๋ยวไขขั้วบวกออกมาเลยนะครับ ถ้า ขั้วบวกของรถเนี่ยไม่ได้แตะที่แบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะไม่มีไฟก็จะไม่เป็นอันตรายนะครับผม ก็ไขขั้วบวกออกได้เลย ขั้วเดียวก็พอนะครับ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไขน็อตเบอร์สิบ สองตัวนี้ออกได้เลย จะสังเกตได้ว่าสายจากไฟบวกนะครับ จะอยู่เส้นบนนะครับ ส่วนเส้นล่างก็จะเป็นไม่มีสายไฟอะไรเลย ก็จะมีไฟบวกอีกเส้นหนึ่งคือเส้นนู้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราเอาเบอร์สิบ เอาสองตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ไขน็อตสองตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะค่อยๆเขย่าแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็อย่าทำตอนเครื่องร้อนนะครับ พอร้อนมาก โยกโยกเขย่าเขย่าก็หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไดสตาร์ท เดี๋ยวเราจะพลิกด้านล่าง เอาออกไปฝั่งนู้น เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มีสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไขน็อตตรงนี้ ออกนะครับผม มันจะเป็นไขควง หัวแฉกนะครับ ตรงนี้ นี่ น็อตจุดนี้เนี่ยจะโดนน้ำโดนอะไรเป็นเวลานาน เพราะว่าฉะนั้นมันจะมีคราบขี้เกลือคราบกังนะครับ ก็ให้เราใช้พวกโซแนกหรือว่าพวก อิเล็กทรอนิกส์คลีนเนอร์นะครับ ฉีดเข้าไปที่ตัวน็อตก่อน เพื่อทำความสะอาดเนาะ คราบขี้เกลือต่างๆออกนะครับ เราก็จะได้ ไขออกได้ง่ายนะครับผม เนี่ยฉีดไปเลย ของใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ ชุดใส่ไดสตาร์ท ก็ อันนี้ผม แนะนำว่าให้ซื้อพวก Shopee Lazada ก็จะถูกหน่อย แต่นี้ผมค่อนข้างจะต้องใช้เร่งด่วนเลยนะครับ ก็เลยซื้อแถวบ้านผมราคา หกร้อยห้าสิบ ค่อนข้างแพง แต่ว่าตัวนี้จะมีรับประกันให้ เจ็ด วันนะครับผม อ่ะ นี่ก็งานประมาณนี้ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเทียบกับของเก่าให้ดู ก็งานคล้ายๆกันเลย นะครับ อืม ก็เดี๋ยวเราใส่ของใหม่กันเลย เริ่มต้นด้วย เดี๋ยวเราใส่เจ้าตัวนี้ก่อน เมื่อไขน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาปลอกเนี่ยซุกเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เอาไดไปไว้ฝั่งนู้นก่อน แล้วเรามานั่งที่ด้านขวาของตัวรถนะครับผม แล้วก็ค่อยๆเอาไดเนี่ยซุกเข้าไป ค่อยๆหมุน หมุนไดอย่างเงี้ยครับ หมุนไปเรื่อยๆ อ่ะ ลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตก็ จะตรงกันนะครับผมก็อย่าลืมครับผม น็อตตัวบนนะครับผมก็คือ ตัวที่มีไฟบวกนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปเลย นะครับ ส่วนตัวล่างก็ใส่เข้าไปได้ปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ อัดน็อตให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตัวล่างกับตัวบนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอากรองอากาศนะครับผมเข้ามาประกอบได้เลยนะครับผม เมื่อเราประกอบกรองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่ยกตัวรถนะครับผมอย่างนี้นะครับผมกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่น็อตโช้คได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เหมือนเดิม ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมในการที่พวกคุณกดไลค์กดติดตามเนี่ย มันก็จะทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมอยากให้ผมแนะนำคลิปอะไรทำอะไรให้ดูครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ